โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ โอ้ ปลาดุกแน่ง ปาด ปาด เรียบร้อยแล้วครับอู้อู้อู้ลุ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  อู้ อู้อู้ โอ้ยเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วพี่น้อง ไปครับไปลุยกันครับพี่น้อง ไอ้กูมาอะไรเลยเลี้ยวไปมันมีติงจักหลังอยู่นี่ ต้องถือโอกาสสวัสดีอีกรอบนะครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับพี่น้องผม มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง เป็นเหยื่อฮวกครับ เหยื่อฮวกครับพี่น้องอุ้ยเนี่ย นี่ครับเบิ่งสภาพไม้ของเฮานะครับ น้ำใสๆนี่แหละพี่น้องจักสิมีปลาหรือบ่มีนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับก็เบ็ด หกสิบหลังครับ เบ็ดหกสิบหลังเอามา ในเนื้อที่บ่อนี่ตีหาไรนะครับพี่น้อง ว่ามันสิถือพ่อโตบ่พี่น้องจัง ไปลุ่นไปลุยน้ำกันนะครับพี่น้องผม ไปว่าแล้วก็ไปใส่ครับช่วงนี้เป็นเวลาก็เกือบสี่ห้าโมงแล้วครับ มันสิค่ำนะครับครับพี่น้องเบิ่งสภาพไม้นะครับ สภาพไม้ที่เฮาสิใส่กันมื้อนี้นะครับ ตอนยามมื้อแลงพุ่นละพี่น้องจังสิมายำนะครับ นี่ครับเป็นเบ็ด เบ็ดอัน เบ็ดตาดาบนะครับพี่น้องเบอร์เบอร์หกครับ แล้วก็สายหลีดนะครับพี่น้องเป็นสายหลีดเท่าสายหลีดที่เบอร์น้อยที่สุดละพี่น้อง แบบว่าสิให้ฮวกมันเลียนไง นี่ครับ เป็นฮวกฮวกน้อยนะครับกำลังป้งขาหลังนะครับพี่น้อง เอา หนึ่งพื้นที่ที่ใส่นะครับ โอ้ที่ใส่ไปให้รอบเลยนะครับหกสิบหลังนี่ ใส่แบบห่างๆไปหลดละกาวา เอาจังทะลุ่นทะลุยกันมือแรงเด้อพี่น้องผม ว่าจานวูสิมันคือเก่าบ่นะครับ อันนี้ใส่น้องนะครับเมื่อคืน กับเมื่อเช้านี่ไป ยามอยู่โพงนะครับพี่น้องได้แต่ปลากดปลาเสี่ยมปลากระแยงแบงสันครับ มื้อนี้เฮามาลองเบิ่งอยากได้ปลาคอปลาดุกคือเพิ่นมันสิได้บ่นะพี่น้อง เอาไปครับ เสียเสียเวลาเว้าหลายยายห่างพี่น้องถามว่ารุ่นมื้อแลงครับพี่น้องผม เอา ไปใส่กันครับ รอบค่ำมาแล้วพี่น้องป้องไปที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้องผม มาเมื่อนี้ฮ้อนครับพี่น้องบ่ได้ ใส่เสื้อใส่หยังมานุ่งตัก ส่งมานี่แหละพี่น้อง มายามเบ็ดครับพี่น้องตามคำสัญญาครับพี่น้องผม ไปลุยกันนะครับใส่เบ็ดบ่เบิดครับพี่น้องเอ้ยเบ็ดหกสิบเหลืออยู่เกือบสามสิบนะครับพี่น้อง เมื่อยกวนครับไป นี่เงี้ยเฮานะครับ เป็นเงี้ยหวกนะครับ ให้เบิ่งผลการผลงาน หลังแหลกมาบ่หล่อนครับ <laughs> ยังดีๆอยู่ คือบ่เนาะอุ้ย เอาแล้วพี่น้องอู้อู้ อู้อู้ อุ้ยบักใหญ่ครับ บักใหญ่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง ปาดพี่พี่ ปลาเข็ง อู้ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องผม ปาดอุ้ยตัวใหญ่คักเถอะวะ โอ้ย พุ่นพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องผม โอ้ยเพิ่นกินหวกครับ เอาปลดปลดพี่น้องขออนุญาตปลดเด้อพี่น้องผม เอา เอาเป็นเต็มครับพี่น้อง เอา เต็มแรกแหกมันเนาะพี่น้องผม นี่ครับ ได้ของมาใส่พร้อมมือนี่พี่น้องผม นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับแต้มแรกครับพี่น้องผม มาเร็วครับ <laughs> มาเร็วครับ ขออนุญาตเสียบเงี้ยก่อนพี่น้องผม อืมนับแต้มหนึ่งเอ้ยพี่น้องเบ็ดถอน เบ็ดถอนนี้ลังหนึ่งครับชั่วโมง แต่ว่าต้องขออภัยพี่น้องนะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ฟ้าฮ้องครับ <laughs> ตั้งจังถ้าเบิ่งผลการผลงานโดยรวมนะครับกับกับฝนบ่ตกคันตัวใดถูกก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าตอนนี้ บ่ไหวแล้วครับ ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง ฮ้องพ่อฟ้าพี่น้องแต่ว่าอดไทยก็บ่ได้ครับพี่น้อง ปลาคอใหญ่ครับ อู้ พี่พี่ พี่พี่น้องโอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย เอา เป็นแต้มครับพี่น้องผม โอ้ยเป็นแต้มเป็นแต้มเอา ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้องโอ้ยหลังนี่ก็แบบจมเลยพี่น้อง พูดพูดเนาะ ปลาหยังน้อบาน ปลาหยังน้อ ปลาหยังปลาหยังปลาคอครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ เป็นแต้มอีกแล้วครับพี่น้องผม โอ้ เป็นแต้มอีกแล้วครับ บ้า โอ้ย ต้องขออภัยนะครับกล่องห้ามันสั่นหยังพี่น้องผม เพราะว่า มาผู้เดียวครับบ่มีผู้ถือให้พี่น้องเอ้ย หาหม่องตั้งก็ยากนะครับสำหรับกล่องก็ได้ พูด อือ อือปลดยาก เดี๋ยวครับแต้มที่สาม ไปลุยกันนี่ครับน้อง จัดอีกแล้วครับ โอ้ โอ้พูดอ่ะ คุณเอเล่เลยพี่น้องผม ถอดถอด เฮ้ย พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่ครับ เป็นแต้มอีกแล้วพี่น้องผม โอ้ ตาตั้งกล้องผู้ขาบ่อยู่ครับ เอาพี่น้อง อุ้ย ปลาควางบ่แม่นแบบใหญ่นะครับกำลังงามๆพี่น้อง อืม เพีย เอา เขายาม อู้ เก๋วแล้วครับ บรรยากาศรอบเช้าครับพี่น้อง ยามเบ็ดครับพี่น้องผมยามหลายหลังแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนฟ้าคะนองครับแต่ว่าบ่ตกซ้ำห้องหุ่มๆนี้โลด ก็เลยบ่ได้ยามครับแม่ยามยามมื้อเช้าหลุดเบิดพี่น้อง ไปครับไปลุยกันครับพี่น้อง กูมาหลายหลังเลี้ยวไปบ่มีติงจักหลังอยู่นี่ <laughs> ไป เอ้ย อยู่ทางไหน เฮ็ดนิ่งๆเด้อ โอ้ยมีแต่กุ้งกินมันเหรอ ฮัลโหล นี่ครับนี่ครับเฮ้ยหลุดแล้วบ่ เตะตัวมันปลายังปลาดุกบ่วะ อู้หูหูหู อู้อู้ อู้ ปลาดุกไง ปาด ปาด เรียบร้อยแล้วครับอู้อู้อู้ลุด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 อู้ อู้อู้ โอ้ยแก้วแล้วครับ แก้วแล้วแก้วแล้วอู้ อู้ อู้ปลาดุกโตไงหนึ่งพี่น้องเลย พูดอ่ะ เจียมเจียมเจียม จับหน่อยเลยเนาะ อืม พุ่นพี่น้องผม อืมสายเกี่ยว โอ้กว่าดีครับ ปลาดุก เป็นปลาดุกหน้านะครับคันว่าเฮียมือนี่คือสิได้อ้อมอยู่นะครับพี่น้อง อึ๊บ เรียบร้อย <laughs> นี่แหละครับพี่น้องถือโตเดียวนี่แหละ เหมือนน้องกับพี่น้องผมเคลื่อนไม่ได้มายามเนื้อมันหลุดเบิด ฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องผม พอได้แล้วง่ายครับสวัสดีครับผม